สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชม ผมน่ะก็ได้สอนท่านผู้ชมไปเยอะแยะมากมายแล้วนะ เดี๋ยวเช็คกล้องแป๊บนึง แล้วผมเช็คกล้องแป๊บนึงนะตรงเหรอวะ อ่ะโอเคตรงแล้ว มาท่านผู้ชมผมสอนท่านผู้ชมไปมากมายแล้วสารพัดที่จะสอน และผมก็เรียบเรียงมันให้ได้ชัดเจนที่สุดนะ แต่วันนี้ท่านผู้ชม ผมก็ ลองใช้ชิ่งในการวัดเหลี่ยมซึ่งมันถนัดมากเลยอะผมรู้สึกว่าเวลาผมใช้ชิ่งวัดเหลี่ยมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันทำไมถนัดมันทำไมง่ายจังวะผมก็เลยจะเอาวิธีของผมมาสอนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนนะว่า3/4กับครึ่งใบคืออะไรต้องแทงตรงไหนท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนนะมาผมจะให้ท่านผู้ชมรู้ก่อนนะครับหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้นะ เอานี่คือสี่เหลี่ยมตบสยบมารนะครับ นี่ ลูกแรกเนี่ยเต็มใบนะครับลูกที่2 3/4ครับ ลูกที่3ครึ่งใบลูกที่4 1/4ท่านผู้ชมรู้ก่อนนะอันนี้นะเต็มใบแทงตรงไหนเอาขึ้นกราฟิกนี่ครับเต็มใบจึก 3/4ขึ้นมาครับ นี่ครับ3/4นะครับ ครึ่งใบครับขึ้นกราฟิกมานะครับครึ่งใบนะครับแล้วก็1/4ครับขึ้นกราฟิกมานะครับเอาละครบ สี่เหลี่ยมตบสยบมารนะครับก็คือเต็มใบ3/4ครึ่งใบแล้วก็1/4นะครับคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตบลูกเนี้ย มันคือ3/4หรือครึ่งใบนะครับ หลายคนก็ยังถามอีกว่าแล้วช่องไฟคืออะไรช่องไฟเนี่ย ช่องไฟก็คืออันนี้เต็มใบอันนี้3/4นะครับถ้าช่องไฟก็คือก่อนถึง3/4ครับเขาเรียกว่าลูก7/8ครับก่อนถึง3/4นะครับ ช่องไฟลูกนี้คืออะไร คือก่อนถึงครึ่งใบครับเขาเรียก5/8 5/8นะครับ แล้วก็ช่องไฟอันนี้ล่ะก่อนถึง1/4เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก3/8ครับ3/8เอานะ มาเรามาลุยกันนะครับ ถ้าผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช้ชิ่งวัดเหลี่ยมเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่คือชิ่ง นะครับชิ่งเนี่ยมันจะมีระยะของมันนะครับ นี่นะครับระยะของชิ่งนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่นะครับท่านผู้ชม ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะอธิบายฟังนะครับท่านผู้ชมนำเงินไปหาหลุมเนี่ย ระยะห่างคือคืบหนึ่งคืบหนึ่งคืออะไรคืบหนึ่งก็คือ1ฝ่านี่ครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเรียกคืบหนึ่ง นิ้วโป้งกับนิ้วกลางคือคืบหนึ่ง นะครับคืบหนึ่งนะโดยประมาณนะท่านผู้ชมไม่ใช่ถ้าสุดแขนนะโดยประมาณครับ1คืบนะครับ1คืบเท่ากับ3/4น้ำเงินไปหาหลุมเนี่ยห่าง1คืบเรียก3/4นะครับเนี่ยฮะน้ำเงินห่างหลุมเนี่ย1คืบเท่ากับ3/4นะครับ ชมพูห่างหลุมเนี่ยเท่ากับ2คืบครับ ชมพูนี่นะห่างหลุมเนี่ย2คืบนับนะ1คืบมาชนน้ำเงินนะครับ2คืบลงหลุมพอดี เพราะฉะนั้นชมพูก็คือ2คืบเท่ากับ ครึ่งใบ กูพูดผิดเปล่าวะ <laughs> อีกทีนะจะชัด1คืบนะครับน้ำเงินไปหาหลุมเรียก3/4นะครับ2คืบนะครับชมพูไปหาหลุมเนี่ยเรียก2คืบนะครับ เท่ากับครึ่งใบนะครับแต่ชมพูไปหาน้ำเงินเนี่ย1คืบเห็นไหมน้ำเงินไปหาชมพูอีก1คืบรวมเป็น2คืบครับคือครึ่งใบนะครับต่อไปครับดำเขาเรียก3คืบนะครับเนี่ย1คืบ2คืบ3คืบ1/4เพราะฉะนั้นดำห่างจากชิ่งไปหาหลุมคือ3คืบ1/4ครับเอาละ เข้าใจตรงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาแดง ตรงนี้นะครับ แดง ไปหาน้ำเงินคือเหลี่ยมเต็มใบนะครับแต่ถ้าแดงไปหาหลุม จากน้ำเงินไปหาหลุมห่างคืบหนึ่งเท่ากับ3/4ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ตบไล่3/4ครับ ตรงกันนะครับเอาต่อไป แดงไปหาชมพูเป็นเหลี่ยมเต็มใบนะครับชมพูเนี่ยห่างจากหลุม2คืบเท่ากับครึ่งใบเพราะฉะนั้นลูกนี้คือครึ่งใบ เราก็เล็งครึ่งใบนะครับ หยุดหน้าหยุดหลังให้ดีนะครับ เอาละลูกต่อไป แดงไปหาดำเป็นเหลี่ยมตรง แต่ดำเนี่ยไปหาหลุมเนี่ย ห่าง3คืบครับ1คืบ2คืบ3คืบใช่ไหมเท่ากับเหลี่ยม1/4ครับเล็ง1/4ครับหยุดหน้าหยุดหลังให้ดีนะครับไปครับ1/4เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรู้แล้ว ดำห่างจากหลุม3คืบเรียก1/4ชมพูห่างจากหลุม2คืบเรียกครึ่งใบน้ำเงินห่างจากหลุม1คืบเท่ากับ3/4คราวนี้รู้กัน เข้าใจง่ายไหม ง่ายแล้วนะ คราวนี้มีคำถามแล้วครับ แล้วถ้าเกิดขาว ถ้าแดงมันอยู่ตรงนี้ล่ะ นี่ครับ แดง อยู่ตรงนี้ตรงช่องไฟ ช่องไฟเนี่ยห่างจากหลุมเท่าไหร่ท่านผู้ชมอ่านดิ ช่องไฟเนี่ยห่างจากหลุมเท่าไหร่ อ่านดิ ถ้าเกิดชมพู2คืบถ้าช่องไฟ ไปหาหลุมก็แค่2คืบครึ่ง ถูกไหม พูดผิดคืบครึ่งถูกไหม ชมพูไปหาหลุมเนี่ย2คืบ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่ชี้ชมพูอ่ะเราชี้ตรงเนี้ยไปหาหลุมอ่ะมันก็เท่ากับคืบครึ่งไม่ถึง2คืบ ถ้าไม่ถึง2คืบคืออะไรครับ5/8ถูกไหม คือไม่ถึงครึ่งใบไงก็คือ5/8ครับ ลูกต่อไปครับ นี่ แดง ไปหาชิ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมน้ำเงินไปหาหลุมคืบหนึ่งเท่ากับ3/4แต่นี่เราขยับมานิดนึงไปหาหลุมไม่ถึงคืบเขาเรียกครึ่งคืบครึ่งคืบคืออะไร7/8ครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเข้าใจง่ายๆเลยคืบหนึ่งคือ3/4ครึ่งคืบคือ7/8คืบหนึ่งคือ3/4ถูกไหมครับ ไม่ถึงคืบคือ7/8 2คืบคือครึ่งใบ ถ้าไม่ถึง2คืบคือ5/8ถูกไหมครับ1/4ถ้า3คืบเท่ากับ1/4ถ้าไม่ถึง3คืบเท่ากับก่อนถึง1/4ก็คือ3/8ง่ายไหม ง่ายนะ เอาละคราวนี้ผมวางไว้นี่ ผมจะให้ท่านผู้ชมอ่าน เอาอ่านเหลี่ยมอะไร เร็วเร็ว3 2 1 0หมดเวลา ลากเส้นไป เราจะรู้ว่าลูกนี้เต็มใบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคืบหนึ่งอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นลูกนี้ประมาณเกือบ2คืบครับ ไม่ถึง2คืบนะแค่เกือบ2คืบเกือบ2คืบคืออะไรที่สอนเมื่อกี้5/8ครับ แทง5/8ได้เลยนะครับ เข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะ อ้าวต่อไปครับ เขียวเขียว ผมแทงเขียวเป็นเส้นตรงเส้นตรงไปอยู่ตรงนั้นก่อนถึงจมูก ก่อนถึงจมูกไปถึงหลุมห่างเท่าไหร่ห่างไม่ถึงคืบ ไม่ถึงคืบคืออะไรท่านผู้ชมไม่ถึงคืบคือ7/8ใช่ไหม ไม่ถึงคืบคือ7/8ถูกไหมครับเอาละ ต่อไปดำมั่ง เอาดำลูกนี้ ผมจะตบดำหลุมนู้นนะท่านผู้ชมอ่านซิมันห่างกี่คืบ1คืบ3/4 2คืบครึ่งใบ3คืบ1/4เพราะฉะนั้นลูกนี้คืออะไร3คืบแทงไปที่1/4และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเวลาเราใช้คืบวัดมันจะง่ายนะครับมันจะไม่ยาก ไปพร้อมๆกันนะครับผิดตรงไหนก็แก้ตรงนั้นเอานะครับอ่ะตบแดงลูกนี้นะครับ อ้าวผมให้ท่านผู้ชมอ่าน ท่านผู้ชมว่าเหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมอะไรเอาอ่านดิ ขาวตรงแดงแดงไปหาชิ่งไปเหลี่ยมตรงห่าง1คืบ3/4ห่าง2คืบคือครึ่งใบถูกไหมครับแต่นี่มันเลย2คืบแต่ไม่ถึง3คืบคืออะไร คือ3คืบไม่ถึงดีคืออะไร คือ3/8เล็งไปที่3/8ได้เลยครับก่อนถึง1/4ครับ ก่อนถึง1/4ครับเอาไอ้สัตว์แทงผิดเหลี่ยม โทษทีโทษที คือบางกว่าครึ่งใบครับท่านผู้ชมนะเอาใหม่นะเอาวางนี่1 คืบ2 คืบเห็นไหมเนี่ย เส้นตรง1 คืบ3/4 2 คืบคือครึ่งใบอันนี้ก็คือประมาณ3 คืบ3 คืบก็1/4เนาะแต่อาจจะโดนจมูกลงนะ3 คืบอะถูกไหมเพราะว่ามันไม่เต็มดีนะครับ1/4ครับ นี่ครับ1/4นี้1/4นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อเวลาวัดชิ่งมันวัดง่ายแบบนี้เหรอวะใช่ครับ ง่ายโคตร เพียงแต่ว่าเราฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆเท่านั้นเองครับสมมุติลูกนี้ แดงอยู่นี่ เราจะตบแดงไปหาหลุมแล้วก็วัดเลยครับ1นี่1 คืบนี่2 คืบนี่3 คืบ3 คืบไม่พอ1/4ไม่พอทำไงมันต้องบางกว่า1/4ครับบางกว่า1/4คืออะไร1/8ครับ แทงไปที่1/8ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใช้ชิ่งวัดก็จะง่ายนะครับ เอาละเรามาลองตบแดงสัก2 เม็ดดูนะครับ สัก2 แดงดูนะ อ้าวลองตบสัก2 แดงดูนะครับดูซิว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ ก้มมองก่อนนะครับอ้าวเรารู้ละลูกนี้ไม่ถึงคืบก็คือ7/8ใช่ไหมเราก็แทง7/8แต่ต้องหนาหน่อยนะครับ หนาหน่อยนะครับ เอาลูกนี้โอ้โหเกือบเต็มใบก็7/8แหละครับแต่หนาหน่อย นะครับ โอ้เบาไปนิดนึง ไม่เป็นไรอ้าวลูกต่อไปครับ วัดเลยครับ1 คืบ2 คืบ3 คืบ4 คืบครับ4 คืบท่านผู้ชมมันจะต้องคืออะไร4 คืบอะ1/4ถูกไหมเราก็เล็งไป1/4ได้เลยครับ ไอสัตว์ใช่ป่าวะเดี๋ยว1 คืบคือครึ่งใบเอ้ย1 คืบคือ3/4 2 คืบคือครึ่งใบ3 คืบคือ1/4ไอเหี้ยนี่มันตั้ง4 คืบเท่าไหร่วะเดี๋ยว1 คืบ2 คืบ3 คืบโอ้โห4 คืบ4 คืบก็ประมาณขอบชนขอบหรือไม่ก็1/8นะครับ เอ้ยประมาณนี้ครับ มันจะคำนวณไม่ยากนะท่านผู้ชมนะค่อยๆคำนวณไปนะครับ เอาไอสัตว์ ขาวติดชิ่ง เอาขาวติดชิ่งท่านผู้ชมนับก่อนครับ1 คืบ1 คืบลงพอดีเลยอาจจะโดนจมูกลงหน่อยนึงเล็งไป3/4ได้เลยมันจะโดนจมูกลงหน่อยนึงนะครับ มันจะโดนจมูกลงหน่อยนึงเห็นไหมโดนจมูกลงปุ๊บนะ เพราะว่าพอวัดกันปุ๊บมันจะชนจมูกนี่หน่อยนึงถ้าแทงแรงอาจจะไม่ลงนะ ขอนี้เหลี่ยมไกลละเหลี่ยมไกลแล้วก็วัดครับเหลืองเห็นไหม เหลืองเส้นตรงแล้วก็1 คืบเห็นไหมลูกนี้ประมาณคืบก็คืออะไร3/4เราก็เล็งไปเลยครับ3/4นะครับ โอ้โหไอสัตว์ขอโทษที ลูกไกลๆนะผมตาบอดสีไปเลยนะ โทษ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 ไอ้เหี้ย แล้วใครจะนับถือมึงเอาใหม่ฮะผู้ชม เอาใหม่นะโอ้ท่านผู้ชมลูกไกลๆแล้วส้นตีนจริงๆนะเอาใหม่นะครับ ท่านผู้ชมมองขาวไปหาเหลืองก่อนแล้วก็อ่านชิ่งที่เหลือนะเห็นไหมชิ่งที่เหลือก็คือประมาณคืบกว่านะแทง3/4ไม่ลงอยู่แล้วเนาะต้องแทง5/8นะเล็งไป5/8ครับหยุดหน้าให้ดีหยุดหลังให้นิ่งนะครับ นี่5/8นะครับ แต่ผมว่าลูกไกลๆผมไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมนะเอา อันนี้ง่ายเลยครับเขียว เขียวห่างประมาณเท่าไหร่1คืบถ้า3/4แล้วก็แทงไปเลยครับ3/4นะครับแทงสกรูก็ได้แทงฟาดชิ่งก็ดีแล้วแต่ชอบนะครับผมก็แทงสกรูเบาครับลูก3/4นะครับ เอาต่อไปครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้ไม่ต้องมาคิดอะไรเลยลูกเต็มนะครับก็คือลูกเต็มใบก็คือ6 นาฬิกานะครับ กด6 นาฬิกาวางสะพานมือใกล้ๆนะวางสะพานมือใกล้ๆดึงให้ยาวนะครับมันจะได้สกรูได้เยอะนะครับ มันจะได้สกรูเยอะๆนะครับวางสะพานมือใกล้ๆ เหมือนเดิมครับหยุดหน้าให้ดีหยุดหลังให้นิ่งเหลี่ยมเต็มใบนะครับ แทงเข้าไปนะครับถุยไอ้สัตว์ ส้นตีนจริงๆไอ้เหี้ยเหลี่ยมลูกตรงๆเนี่ยผมแทงนี่เหี้ยจริงๆเลย
ชมเต็มใบนะมันแดง
ลูกแค่นี้กูยังแทงไม่ลงไอ้สัตว์แล้วใครจะนับถือกูอ่ะเอาใหม่เนาะถ้าเราแทง A มันก็เดินหน้าไปกินชมพูใช่ไหมมันง่ายไป ให้เราแทงซ้ายๆหนึ่งหัวคิวนะครับซ้ายๆหนึ่งหัวคิวเปิดด้วย A นะแล้วก็แทงตบเหลี่ยมลมนั่นแหละไม่ต้องไปเผื่อเหลี่ยมนะครับ มันจะฟาดชิ่งครับปึ๊กแล้วก็ไปกินชมพูเห็นไหมครับ ไอ้ระยำฟาดไม่ดีอ่ะวัดชิ่งท่านผู้ชม ขาวตรงชมพูเห็นไหม1 คืบ2 คืบ3 คืบ3 คืบคืออะไร1/4แล้วก็เล็งไป1/4เลยนะครับกดด้วย C นะครับ1/4นะ1/4น้ำหนักเบานะครับ แทง1/4ได้เลยนะครับ ไอ้สัตว์ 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 ฝีมือผมเนี่ยมันส้นตีนจริงๆท่านผู้ชมนะครับ เอาใหม่นะ <laughs> วัดชิ่งก่อนนะ1 คืบ2 คืบ3 คืบพอดีนะครับ3 คืบก็1/4นะครับเล็งไป1/4กดด้วย C นะครับ1 2 3 1/4กดด้วย C นะครับกดด้วย C เอาลูกสุดท้ายครับดำครับวัดชิ่งก่อน1 คืบอยู่นี่2 คืบอยู่นี่แสดงว่าลูกนี้มากกว่าครึ่งใบใช่ไหมแต่ไม่ถึง3 คืบก็คือ3/8ใช่ไหมมันบางกว่าครึ่งใบไปจุดหนึ่งอะ3/8นะครับ และนี่คือการวัดชิ่งท่านผู้ชมนะครับเอาไปใช้กันให้ดีนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมเอาอย่าลืมสนับสนุนรายการผมนะ อย่าลืมสนับสนุนรายการนะท่านผู้ชมนะ ตามหมายเลขที่บัญชีนี้ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็อยากจะได้เงินนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะได้มาหล่อเลี้ยงตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมช่วยผมหน่อยนะครับช่วยผมอุดหนุนผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับอ่ะท่านผู้ชมเรามาลองฝึกกันดูนะครับเอาสีแดงเนี่ยเนาะแล้วลูกแรกวัดก่อนประมาณโอ้โหประมาณคืบครึ่งก็ประมาณ5/8เนาะ5/8เราก็ฟาดชิ่งนะกดต่ำกว่า C หน่อยแล้วก็ซ้ายขวานะครับฟาดชิ่งกินชมพูนะครับ หยุดหน้าหยุดหลังให้ดีนะครับ1 2 3 5 8โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง โอ้โหโอ้โหไอสัตว์แล้วมันจะกินอะไรได้นะโอ้ย น้ำหนักผมนี่เฮี้ยจริง ผมแทงแรงเกินไปครับท่านผู้ชมนะอ่ะไม่เป็นไร เอาต่อไปครับ เราก็ดูเราจะกินลูกอะไรเราจะกินลูกนี้กับลูกนี้เนาะ ผมจะกินลูกนี้แล้วกันเนาะผมก็กดไปที่ BB นะครับ BB เนาะแล้วผมก็ดูแล้วโอ้โหมันห่างประมาณครึ่งคืบครึ่งคืบคืออะไร7/8นะครับเอา7/8นะครับ7/8เบาไปนิดไม่เป็นไรได้ลูกนี้แทน ได้ลูกนี้แทนนะครับเราก็เล็งลูกนี้ไปเราดูซิว่าอะไร1คืบ2คืบโอ้โห2คืบกว่าครับ2คืบกว่าคืออะไรบางกว่าครึ่งใบนิดนึงนะแล้วก็กดไปที่ครึ่งใบแล้วก็บางไปจุดหนึ่งนะครับก็คือ3/8นะครับ ขึ้นมากินชมพูเหมือนเดิมถุยถุยอีกนิดนึงสิอีกนิดนึง เอาชมพูครับ1คืบอยู่นี่2คืบอยู่นี่2คืบไม่พอนะท่านผู้ชม2คืบก็คือครึ่งใบก็อาจจะโดนจมูกลงอ่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมแทงไปครึ่งใบเลยแต่บางนิดนึงนะบางนิดนึงนะ ครึ่งใบบางนิดนึง บางนิดนึงนะครับเห็นไหมโดนจมูกลงนะ เอาละลูกต่อไปเป็นลูกแดงครับลูกนี้เราก็วัดคืบเหมือนเดิมครับ ถ้าเรามองบ่อยๆแล้วไม่ต้องเอาคิวไปจิ้มก็ได้นะครับมาวัดครับ1คืบ2คืบลูกนี้2คืบไม่พอครับเพราะฉะนั้นมันต้องบางกว่าครึ่งใบไปจุดหนึ่งนะครับเราก็เล็งไปครึ่งใบครับจากนั้นก็ซ้ายขวาครับแล้วก็บางไปจุดเดียวพอนะครับ3/8ครับแทง3/8ได้เลยนะครับ เฮ้ยแรงเกิน อ้าวชมพูลูกนี้นะผู้ชมแล้วก็วัดเหมือนเดิมครับ1คืบ2คืบโอ้โห แม่งเกือบ3คืบแล้วท่านผู้ชม ก็ประมาณบางกว่าครึ่งใบไปจุดหนึ่งแต่บางนิดนึงนะครับเราก็เล็งไปครึ่งใบก่อนแล้วให้มันบางไปจุดหนึ่งนะครับ ก็แทงออกไปเลยครับถุยไอสัตว์เลย โอ้ท่านผู้ชมผมปล่อยคิวไม่ตรงอ่ะ เนี่ยที่จริงแล้วมันคือ3/8เนาะซ้ายซ้ายนิดนึงไอ้ซ้ายขวานิดนึงนะ นี่มันคือ3/8นะครับแล้วกูแทงไปไหนของกูวะ ส้นตีนจริงๆเอาใหม่นะท่านผู้ชมนะ <laughs> มันคือกี่คืบวะไอ้สัตว์1คืบ2คืบนิดๆเราก็เล็งไปครึ่งใบเลยครับเพราะว่ามันจะต้องฟาดจมูกลงอยู่แล้วนะถ้าเราเล็งครึ่งใบนะครับหยุดหน้าให้ดีหยุดหลังให้นิ่งนะครับเล็งไปครึ่งใบได้เลยครับมันจะโดนจมูกลงเห็นไหมถ้าเกิดเราไปใส่เหลี่ยม3/8นะมันอาจจะไม่ลงอาจจะบางนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันบางนิดนึงก็คือ ครึ่งใบบางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละทั้งหมดทั้งมวลก็คือวิธีการใช้ชิ่งวัดเหลี่ยมนะครับขอให้ผู้ชมสนุกกับการเล่นสนุกนะครับเนี่ยยืนมองอย่างนี้ครับแล้วก็วัด เอานะครับ1คืบ ผมรู้แล้วลูกเนี้ย บางกว่า3/4ใช่ไหมผมก็เล็งไป3/4ก่อนครับแล้วก็บางไปสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะถึง5/8เลยก็ได้นะครับ เห็นไหมเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าไอ้3/4อ่ะมันเกือบจะไม่ลงเห็นไหมมันต้องเผื่อไปนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็คำนวณได้ครับชมพูลูกนี้1คืบ2คืบเห็นไหม2คืบเนี่ยเกือบจะลงแต่ก็ไม่ลงเพราะฉะนั้นมันจะต้องบางกว่า2คืบไปนิดนึงนะครับก็เล็งไปครึ่งใบแล้วก็บางนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นการออกคิวแล้วล่ะนะอ่ะท่านผู้ชมก่อนจะจากกันไปผมจะถามท่านผู้ชมนะ ลูกนี้เหลี่ยมอะไร ผมมีคำตอบให้ท่านผู้ชมนะ1 3/4 2 5/8 3ครึ่งใบท่านผู้ชมว่าเหลี่ยมอะไรครับ ลองดูเอาวัดเลยเนี่ยวัดง่ายๆอ่ะ1คืบเกือบ2คืบ เกือบ2คืบคืออะไรท่านผู้ชม5/8ถูกไหมผมก็เล็งไป5/8เลยครับ5/8ยังไงก็ลงเพราะผมมาอ่านแล้วนะครับ อ่ะอย่าลืมสนับสนุนรายการวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าครับสวัสดีครับผมไปครับ โคตรมีประโยชน์อ่ะ